Aloha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาอยู่นอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะดูจากเสื้อชาวเกาะนะคะ ก็มอสนะคะมาเที่ยวกับเพื่อนๆที่กระบี่นะคะ แต่ว่าเรื่องราวมันมีอยู่ว่ามอสเอาทุกสิ่งบนโลกใบนี้มานะคะ ยกเว้นสกินแคร์ค่ะทุกคนมอสก็เลยเข้าเซเว่นนะคะ ไปสอยตัวหนึ่งมานะคะ แล้วก็เลยคิดว่าไหนๆจะแบบอัปเดตสกินแคร์ในเซเว่นแล้วนะคะ ก็เลยจะมา makeup ในเซเว่นให้เพื่อนๆดูไปด้วยเลยแล้วกันนะคะ นี่มอสนะคะก็เข้าเซเว่นที่เกาะลันตานะคะ ก็เจอเจ้าตัวนี้อยู่นะคะทะเลให้ดู มันก็คือ Jenny Sweet นะคะ White Snail Serum นะคะ ก็คือเป็นครีมหอยทากนั่นเองทุกคน คืออันเนี้ยเคยเห็นในพันทิปอยู่แล้วว่าแบบมันมีความแบบหายากแล้วก็แบบใช้แล้วก็แบบหน้าดีขึ้นนะคะมันก็แบบเมมไว้แล้วก็วันนี้มีโอกาสได้ใช้ก็เลยแบบสอยมาเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะช่วยเรื่อง moisturizing whitening แล้วก็ anti wrinkle นะคะก็ช่วยให้ความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้แบบลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ แต่ว่ามอสเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ประจำก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรมาก แต่ว่าที่เห็นชัดๆเลยก็คือชุ่มชื้นมาก คือแบบมอสอะซื้อมาเผื่อหลายอันนะคะเพราะคิดว่าแบบอยู่เกาะเนี่ยก็น่าจะได้ใช้แบบวันละอันหรือเปล่าก็เลยซื้อมาประมาณแบบ4อันนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วพอใช้ไปแบบแพ็คเดียวเองอะทุกคนยังไม่หมดเลยอะเพราะว่าแบบมันใช้นิดเดียวมากๆค่ะแล้วก็มีความชุ่มชื้นคือตื่นขึ้นมาหน้ายังมีความแบบ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำอยู่เลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบเจลใสๆโอ้ คือทาไปแล้วก็จะมีความแบบเย็นหน้านิดนึง แล้วมอสว่ามันช่วยในเรื่องของแบบปลอบประโลมผิวที่ถูกแสงแดดมาของมอส ทาคอด้วย ฟึบก็หน้าชุ่มชื้นแล้วนะคะ ก็สามารถทดแทนครีมที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันได้นะคะมอสว่าตัวนี้ถ้าสมมติว่าใครลืมเอาครีมออกจากบ้านมาเหมือนมอสนะคะ work อยู่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นครีมกันแดดนะขาดไม่ได้เลยสำหรับทะเลค่ะ จะใช้เป็น CC แบบซองนะคะ อันนี้คือ CC Cushion จากนามินะคะ CC Ready Cushion SPF 35 PA บวกๆนะคะ อันนี้มอสก็เคยใช้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเค แต่ว่ามันจะมีความขาว แล้วก็บางๆอยู่นะคะ มอสจะขอใช้อันนี้แทนคอนซีลเลอร์นะคะ ก็ลงไปบริเวณเปลือกตานะคะ ก็ช่วย correct พวก discoloration นะคะ ภาษาอังกฤษก็มาว่ะเฮ้ย ขั้นต่อไปนะคะ จะมาใช้อันนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับ AR นะคะ Mini Lip Color Set <gasps> มาได้กันถึง 6 สีนะคะ วันนี้เราจะมาใช้สีไหนก่อนดี จะมาใช้ทาแก้มค่ะทุกคน เหมือนแบบลิปสติกที่เราเล่นกันตอนเด็กๆเลยอะทุกคน เฮ้ย มันก็ดูมีสีสันนะ pigmentation โอเคอยู่ อุ้ย นี่ก็มือหนักไปหรือเปล่าคะคุณมอสซี่ มาเสร็จแล้วก็ตบ อุ้ยสีน่ารักจังเลย แต่ถ้าตบไม่เนียนก็จะดูหน้าเป็นฝ้าได้นะคะ มอสไม่ได้ซื้อแป้งจากเซเว่นมานะคะเพราะว่าความจริงเนี่ยลุค beachy อย่างนี้ก็ไม่ต้องทาแป้งมากเท่าไหร่นะคะอยากให้หน้าดู glow glow แต่ว่าเราจะมาทาตรงบริเวณกรอบหน้าเพื่อไม่ให้ผมแบบปลิวมาติดแล้วก็จะแบบเกิดความรำคาญ แค่ตรงกรอบๆก็พอ ลิปสติกก็จะทำให้เกิดความ glow ที่พวงแก้ม ตัวต่อไปนะคะมอสจะใช้ U-Star ตัวนี้นะคะเป็นที่เขียนคิ้วที่มีเนื้อแว็กซ์แล้วก็เนื้อฝุ่นมาในตัวเดียวกันเลยนะคะ แกะก่อย ปึ๊บข้างในนะคะ Sassy Brow ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ตอนนี้เป็นแว็กซ์แล้วก็มีแปรงมาให้ด้วยรอดไม่รอด ใช้เนื้อแว็กซี่ก่อนนะคะ ก็ได้อยู่นะแต่ว่าต้องแบบ เบามือ ปึ๊บเราก็จะแบบลงเนื้อแว็กซ์ไปแค่ตรงหางพอนะคะเห็นไหมว่ามันเติมหางได้ดีมากๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ เนื้อฝุ่นทับกัน ก็จะใช้สีเข้มก่อน เราหมดก็จะใช้สีอ่อนสุดนะคะกับแปรงฝั่งนี้ ลงตรงบริเวณหัวค่ะ แอบลายดั้งด้วยเบาๆ ให้ดูว่าแบบคิ้วสวยมาก ไม่ธรรมดาเลยค่ะ อายแชโดว์นิดนึงนะคะก็จะใช้เจ้าสีน้ำตาลอ่อนนะคะกับนิ้วมือ ลงเป็นแบบ เฉดกระบอกตานิดนึงพอ โอเคหลังจากนั้นนะคะจะมาต่อด้วยอันนี้นะคะเป็นดูโอเหมือนกันนะคะก็เน้นสายประหยัดฝั่งหนึ่งเป็นมาสคาร่าฝั่งหนึ่งเป็นอายไลเนอร์นะคะอันนี้จาก Natref นะคะ Duo Perfect Eye ฟรึบหน้าตาเป็นประมาณนี้ มาสคาร่า ฟึบก็เขียนเป็นวิงนะคะ ก็สีเข้มดีนะคะแต่ว่าแห้งช้านิดนึงนะคะให้เพื่อนๆที่ชั้นตาไม่ใหญ่เนี่ยก็ระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ อายไลเนอร์นะคะก็เขียนเสร็จแล้วนะคะความรู้สึกก็คือมัน control ยากนิดนึงนะคะแต่ว่าก็เรียกได้ว่ามันใช้ได้นะคะก็คือ workable ก็คือค่อยๆไปก็จะได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะแห้งเป็นแบบเหมือนแผ่นฟิล์มนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะโอเคมาต่อกันที่อีกฝั่งนะคะมาสคาร่านั่นเองค่ะ <laughs> มา เฮ้ยก็งอนอยู่นะ อู้ ฟึบโอเคค่ะกับมาสคาร่านะคะก็ดำดีเพิ่ม volume ได้ประมาณนึงนะคะแต่ว่ามอสรู้สึกว่ามันไม่ได้สามารถช่วยทำให้แบบ hold curl ได้ขนาดนั้นนะคะคือแบบพอดัดไปปุ๊บแล้วก็ถ้าสมมติว่าปัดมากไปอ่ะมันก็จะค่อยๆแบบแงบตกลงมานะคะ ก็ขนตาล่างด้วยค่ะ โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะคะสำหรับ makeup look นี้ก็มาทาปากกันนะคะจะกลับไปที่สีปาก คิคุกระปุกกระปิกของเรานะคะอันเดิมน่ารักมากค่ะชอบ ทาก่อนกลางปาก สีน่ารักจังเลยอ่ะ แต่ว่า รสชาติและกลิ่นนะคะมีความเหมือนแบบเครื่องสำอางคุณป้านิดนึง โอ้ยเฮ้ย เอ้า สวยเฉยเลยอะ น่า <laughs> รัก เย้ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับ makeup look เซเว่นของมอสนะคะก็ไม่คิดว่าความไม่ตั้งใจนี้จะออกมาสวยฟริงขนาดนี้ได้นะคะ โอเคค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มอสด้วยนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะอยากดูเซเว่นอีกสักคลิป2คลิปก็คอมเมนต์บอกไว้เลยด้านล่างนะคะเดี๋ยวมอสจะมาตอบนะคะวันนี้ขอตัวไปเดินชายหาดก่อนแล้วค่ะแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ